ตัวของ bitcoin ได้ ตัวของที่2นะครับเป็น Ethereum นะครับเป็นน้องของ bitcoin ซึ่งตัวของ Ethereum ผมจะ บอกว่าเข้าใจง่ายๆ คือมูลค่าของตลาดนะครับอยู่ที่ประมาณ 30,000 ล้านเหรียญสหรัฐ อยู่ในตลาดกลางทั่วโลกนะครับอยู่ที่ประมาณ 397 ล้านเหรียญสหรัฐ นั่นหมายความว่าเราก็สามารถมีโอกาสที่ทำกำไรกับเหรียญนี้เช่นเดียวกันในตัวของ Ethereum ครับ มาต่อกันที่ Cardano นะครับ ตัว Cardano นี้เป็นตัวที่เป็นออกมาใหม่ นะครับ แต่ว่ามูลค่ามันกำลังพุ่งขึ้นนะครับ มูลค่าอยู่ที่ประมาณ 1,000 ล้านเหรียญเช่นเดียวกัน ในตลาดทั่วโลกนะครับ อยู่ที่ประมาณ 7,456 ล้านเหรียญสหรัฐดอลลาร์ นั่นหมายความว่าโอกาสที่เราจะสามารถทำกำไรกับมันได้เนี่ยก็มีโอกาสที่ค่อนข้างที่จะสูงครับ เหรียญ Binance นะครับ เป็นเหรียญน้องใหม่ของสัญชาติของประเทศจีนนะครับ Binance นี้สร้างขึ้นมานะครับ โดยที่เป็นคนสัญชาติจีน และเป็นบริษัทที่เทรดทำกำไรในตลาด cryptocurrency เช่นเดียวกัน มูลค่านะครับอยู่ที่ประมาณ 4,000 ล้านเหรียญเช่นเดียวกัน อยู่ในตลาดทั่วโลกนะครับที่กำลังซื้อขายอยู่เนี่ยประมาณอยู่ที่ 6,000 ล้านเหรียญสหรัฐดอลลาร์ครับ ของเราเองก็มีโอกาสนะครับที่จะสามารถทำกำไรให้กับตัวของเราเองได้ที่เข้ามา ในตลาด cryptocurrency และก็ตลาดของ bitcoin ได้เช่นเดียวกัน เหรียญสุดท้ายนะครับเป็นเหรียญ Cardano นะครับ เหรียญ Cardano นี้เป็นเหรียญที่ออกมา เป็นอันดับที่3เป็นอันดับที่4นะครับโทษทีเป็นอันดับที่4นั่นหมายความว่าเหรียญ Cardano นี้มีทำกำไรได้มากกว่าอยู่ที่ในตลาดของสหรัฐอเมริกานะครับอยู่ที่ประมาณ 6,750 ล้านเหรียญสหรัฐ อันนี้คือเป็นราคาที่คร่าวๆที่ผมได้มาแบ่งปันให้ทุกคน และก็เหรียญสุดท้ายเป็นเหรียญยูนิคอร์นเหรียญยูนิคอร์นจะเป็นคล้ายๆเหมือนเหรียญม้านะครับ ที่มีเขาแล้วก็มีปีกด้วยเช่นเดียวกัน นั่นหมายความว่าในตลาดของทั่วโลกที่ยังซื้อขายกันอยู่นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 15,000 ล้านเหรียญสหรัฐดอลลาร์เช่นเดียวกัน นั่นหมายความว่าโอกาสที่ผมมาแบ่งปันนี้ทุกคนมีโอกาสที่จะทำกำไรนี้ได้ไหม ผมบอกไว้เลยในขณะนี้ ถ้าคุณไม่เริ่มต้นในเรื่องของการลงทุนในเรื่องของตลาด cryptocurrency และ bitcoin คุณจะเป็นคนหนึ่งที่ตกยุค และคุณเป็นคนหนึ่งที่จะไม่สามารถทำกำไรในตลาดนี้ได้ เพราะว่ามันเป็นตลาดที่ยังเป็น market อยู่ และสามารถทุกคนทำกำไรได้ ก็ยกตัวอย่างเช่นครับ เหมือนหุ้นของปตท.ในอดีต มันอยู่แค่ประมาณ 35 บาทเองครับ แต่ณปัจจุบันนี้เราก็ไม่สามารถที่จะทำกำไรในหุ้นของตลาด ที่เป็นปตท.ได้ เพราะว่ามันมีมูลค่าที่สูง อย่างเช่นเดียวกันครับ ในเรื่องของ Bitcoin Ethereum Cardano นะครับ แล้วก็ ยูนิคอร์นตัวนี้นะครับมันเป็น 5 อันดับที่สามารถทำกำไรให้กับเราระยะยาวได้ มันก็เป็นในเรื่องของการทำกำไรในระยะสั้นในระยะยาว ในระยะ 1 ปี 2 ปี 3 ปี 5 ปี อันนี้ก็อยู่ที่เราเลือกก็แล้วกัน ส่วนของเงินทุนครับ อันนี้มันเริ่มต้นที่ตัวของเราเองว่าเรามีเงินทุนมากแค่ไหนเอง มากแค่ไหนที่จะสามารถทำกำไรในเรื่องของในตลาดคริปโต และก็ในตลาดของ bitcoin ได้นั่นเช่นเดียวกัน ผมก็ต้องบอกก่อนนะครับ ในการลงทุนมันมีความเสี่ยง แต่ว่าการลงทุนนั้นนะครับที่มีความเสี่ยงน้อยที่สุดก็คือเราต้องเริ่มต้นในเรื่องของความคิด mindset แล้วก็เรียนรู้ศึกษาวิธีการในแต่ละเหรียญเนี่ยเราทำกำไรยังไงนะครับแล้วเรามีวิธีการในเรื่องของการสอนที่ไม่สามารถทำให้เราเนี่ยติดดอยหรือว่าล้างพอร์ตให้กับตัวของนักลงทุนที่เข้ามาลงทุนกับเราได้เช่นเดียวกัน เอาละครับถ้าวันนี้นะครับข้อมูลนี้มันเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนที่ผมมาแบ่งปัน อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ถ้าใครมีคำถามอะไรนะครับ เกี่ยวกับตัวของสกุลเงินต่างๆ หรือว่า Bitcoin เรื่องของการลงทุนอยากหารายได้นะครับ ก็คอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้หรือนะครับในส่วนนี้ครับผมก็จะมีวิดีโอ training ให้กับคุณประมาณ 7 วันวิดีโอ training นี้เป็นวิดีโอที่ไม่ต้องเสียเงินแม้แต่สักบาท ผมจะให้ความรู้เกี่ยวกับการเทรด bitcoin และก็สกุลเงินต่างๆ แล้วก็วิธีการเริ่มต้นสำหรับมือใหม่ ที่จะเข้ามาสู่ตลาดในเรื่องของคริปโต และก็ตลาดของ bitcoin ได้อย่างไรบ้าง นะครับ อย่าลืมนะครับกดคลิกลิงก์ใต้ล่างนี้นะครับ ผมจะมีวิดีโอให้กับทุกคนนะครับ โดยการผ่านทางอีเมลนะครับ confirm ให้กับทุกคนได้เอาไปเรียนรู้กันนะครับ อย่าลืมนะครับเจอกันใหม่นะครับในคลิปวิดีโอถัดไปที่ผมจะมาแบ่งปันให้กับทุกคน